ทริปนี้บอกได้เลย นอนแช่น้ำทั้งคืนอีกอะ หรือว่าทริปนี้ผมล้มเลิกดีครับ ไม่ไหวแล้วครับเจอแบบนี้ ผมบอกแล้วครับท่านผู้ชมในความโชคร้ายคุณย่อมมีความโชคดีอยู่เสมอครับผม นี่ มีปากกานะครับไซส์ปากกาไซส์เล็กนะครับผม โอ้โห มาแล้วครับผม feel แคมป์ตอนเย็นนะครับผมนี่น้องแชมป์น้องแชมป์ โอ้น่ากินมากครับผม ธรรมชาติ เราไม่สามารถคาดหวังอะไรกับมันได้เลย แต่ชอบ ชอบมากๆชอบบรรยากาศแบบนี้